สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนจ้า นี่เรากำลังตั้งป้ายบ้านเนาะ กำลังใส่ ตั้งอัน ใส่ซีเมนต์อยู่พี่น้อง วันนี้เลิกงามยามดีเนาะจ้ะเนาะ นี่ ตั้งเองเอาไปเจิมเรียบร้อยพี่น้อง ไปเจิมเรียบร้อย เดี๋ยวถ่ายให้เบิ้งตอนแล้วนะจ้ะ นี่อันนี้กับบรรยากาศสวนวันนี้ฝนตกลิ้นพี่น้อง หน่อยๆปล่อยๆไปไป เพราะไอ้ ใบไม้เปียกเนาะจ้ะเนาะ นี่ อู้จะระวัดคักอันนี้พอ ตรงนี้ฮะนะ อ่ามันบ่ตรงเอาดึงเอาบานนี่ เบิ่งฝรั่ง เมียบ่อยู่สูบน้ำ ในบ่อเสยพี่น้อง นี่ สูบเพื่อลดต้นไม้เนาะ สิตัวอันเทรปะ
Hein?
ปะอันเทร
Tu vois?
อุ้ย
Tu vas. Il faut que ça pète là-bas, ça monte. Hein?
เอ้ย
Ça monte.
อือฮะ รดต้นหมอกต้นไม้จ้ะเธอเจ้า ให้มันซุ่มเนาะจ้ะเนาะ เราจะดูดบ่อวันเสาร์เนาะพี่น้อง ก็เลย เอามาหดต้นไม้สะก่อนจ้า รดต้นไม้สะก่อน เอาบ้านเขาก็ติดค่อยๆเนาะ ค่อยๆบริติดแห้ง ใส่ต้นยางนาแล้วพี่น้อง นี่ คักแล้วคักแล้วมันก็ซุ่มบะนี่ กัดเอานี่สิละพี่น้องสู้มือสู้เว้นเนาะ เพื่อหอวันเสาร์ เฮาก็แล้วแล้วนี่ น้ำมันก็สิลงหลายเติบ สูบบ่อปลาวันที่สองเนาะ สูบเมื่อละสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงพระเจ้าเพราะว่าสิเอาไว้หดต้นไม้เนาะจ้ะ แล้วมันก็มาลงตรงนี้แหละ ถึงนี่นะมันก็ลง หนองเนาะจ้ะเนาะ ลงของใส่ไก่ คนขยันประจำบ้าน เดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งมานี่เด้อเธอเจ้า นี่ เริ่มสูบบ่อเมื่อเช้าเมื่อเช้าเออ เมื่อเช้าวานนี้แล้วก็เช้าเมื่อนี้ สูบเฉพาะตอนเช้าพี่น้องเพราะว่ามัน เพราะว่าน้ำมันซุ่มแห้งเนาะมันซุ่มต้นไม้ซุ่มแห้งก็เลย ให้มันดินหมาดจักหน่อย เขาก็สูบไม้เนาะจ้ะเนาะนี่ ให้อีพ่อหดน้ำ เราเฮ็ดเองไม่ต้องไปบอกแล้วพี่น้อง นี่อันนี้ป้ายบ้านสวนเนาะ เสร็จเรียบร้อย อันนี้คือน้ำของใส่ไก่จ้ะ นี่อันนี้มันน้ำมาจากบ่อนั่นแหละ บ่อข้างหลังพี่น้องไหลมา ไหลมาเรื่อยๆลงตามท่อเนาะ เพราะว่าหนองมันใหญ่ แล้วก็หนองเลิก ก็เลย เอาน้ำมาไว้นี่ พอมัน ลงลึกมากๆเราก็ไม่เอาเนาะเพราะว่ามันก็สิเป็นแบบน้ำสกปรกน้ำดำมาสินะอันนี้น้ำมันยังใสอยู่เพราะว่าหนองข่อยมันใหญ่ มาเบิ่งบ่อเนาะจ้ะ เรามาดูบ่อ นี่ สูบสองมือแล้วพี่น้องสูบน้ำสองมือแล้วก็ยังบ่ ยังบ่ลงปานใด หาตะลงวังยี่สิบยี่สิบเซนเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าความลึกมันเท่าไหร่บ่อน่ะเราไม่เคยสูบ ปีนี้ก็เลยสูบครั้งแรกเลยพี่น้อง สูบก็สิได้หู้แล้วก็สิได้เปลี่ยนปลาพร้อม นี่น้ำเราปล่อยมาแบบนี้ นี่แหละพี่น้องปล่อยไปสิละ แล้วก็ เอาเขาต้นไม้ซุ่มเบิด ถ้าเขาสูบ ปลาแล้ววันเสาร์เนี่ยเขาจะได้ไปเที่ยว นี่เราจะได้ไปเที่ยวเนาะนี่ ให้เปียกให้ซุ่มเบิดพี่น้อง ตรงใดกำแพงน้ำมันมีปัญหา ไหลออกไหลยังใดสิเห็นบ่สุยางจ้ะ เอ้าอีพ่อมันหันออกไปทางพุ่นตีบัดนี้ โอ้ยเพิ่นหันออกข้างนอก เออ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  เราหันออกห่วยแหละพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ้งบรรยากาศวันเสาร์เดี๋ยวสิไลฟ์สดให้เบิ้งเนาะจ้ะเนาะ ลงป่าหนองฝรั่ง เราดูดหนองปลาได้สามวันแล้ว ลงประมาณ สองเมตรจ้ะสองเมตรครึ่งเนาะ ประมาณสองเมตรครึ่งนี่แหละพี่น้อง เรารอวันเสาร์เนาะจ้ะเนาะ ดูดหนองปลาเพื่อจะเปลี่ยนปลา และกะ ดูดเบิ่งว่า หนองมันเลิกซ้ำใดพี่น้อง เฮาสิบ่ได้กังวลเนาะยามแล้งยามหยังเฮาสิบ่ได้กังวลว่าเออ มันซ้ำนี่ซ้ำนี่มันจัง บ่ได้ อันนั้นพี่น้องบ่ได้ย่านบ่อปลาแห้งเนาะ นี่ อีพ่อก็ดับเครื่องแล้ว เราจะลงกันวันเสาร์จ้า รอวันเสาร์เนาะ นัดญาติพี่น้องมาวันเสาร์จ้า